บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมายเธอรู้ไิธที่ดูลายคน ที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยร,รักมาอเท่าไรก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นไปได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้นใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวัน,น,น อาจเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ต่อจากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงใดนจะมีเธอและมีฉันมีกันตลอดไปยิ่งพบใจยิงได้รู้จักยิงรักเธอหมดใจ